ปกติครับ ISUZU อยู่แล้วครับ 5-6 ปีแล้วครับ เพราะว่ามันตกหลุมก็ขึ้นได้นะครับ
วันนี้ทดลองขับคันข้างหลังนี้ครับชอบครับ
วันนี้ผมลองขับคันสีส้มครับชอบครับถูกตาอยู่ครับ
ภายในก็สวยครับข้างนอกก็สวยโดดเด่นดีครับ
หน้าจอใหญ่ครับ
รู้สึกกว้างสบายดีครับปรับเบาะก็ง่ายครับมีสไตล์มากครับ
ข้างในก็หรูหราดีครับคิดว่าใครๆก็อยากนั่งแหละครับช่วงล่างแข็งแรงนะครับโอ้ดีมากเลยครับเพราะว่าตกหลุมก็ขึ้นได้นะครับเนาะภายนอกมัน smart เคสดีครับขับไปไหนก็มีคนมองนะครับ
ขับแล้วดีครับนิ่มดีครับกระแรงครับไม่ต้องเหยียบเร่งเลยครับ
ผมชอบ ฐานแรกครับเพราะว่าปกติผมเคยขี่มาคือมันนี่บ่ไปเลยครับล้อมันขึ้นนะครับ แต่ เจอรุ่นนี้นี่ มันไปได้ครับ
ใช้ diff lock ครับก็ <laughs> ตกใจนิดหน่อย <laughs> ช่วงล่างนิ่มดีครับเวลาเหยียบขึ้นรอบขึ้นไวครับเท่มาก
ด่านแรกครับตกหลุมครับรถที่บ้านนี้ไม่ขึ้นเลยครับตกหลุมแบบนั้นนะครับ
ภูขาแล้วก็ขึ้นเขาด้วยครับ
ห่างยากครับลงซันครับลงไปนี้กลับไม่ได้เลยต้องถอยหลังขึ้นอย่างเดียวครับมาไซ ISUZU นี่ดีครับ diff lock นี่ดีมากครับ
สำหรับ ISUZU นี่ก็คือมันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
ISUZU นี้โอ้เจ๋วมากครับผ่านได้เลยครับ
ISUZU มันเท่ดีกว่านะครับที่สำคัญโค้วยู่ฮะดูแลเราตลอดนะครับ
ถูกใจมากครับ
ISUZU สุดยอดเลยครับ
ISUZU สุดยอดเลยครับ